โยโย่สวัสดีครับมาพบกับแอดออฟฟเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม Seven Knights Rebirth กันต่อคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าเป็น Seven Knights Rebirth ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนใน 4 เดือนนี้ไม่ก็ตั้งแต่เซิร์ฟเกาหลีคุณผู้ชมเอ้ยนะครับกับคลิปที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูวิธีการใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> เพื่อเสริมดวงนั่นเองคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องมานั่งลงนั่งนุ่นและ O7K สามารถเป็นของคุณผู้ชมได้นะครับแค่เติมเงินจัดไปไม่ก็อะไรครับเนี่ยอ่ะโอเค คือตอนนี้มันได้มีกิจกรรมนะครับ ตัวของเรียกต้อนรับจันเพนนะครับ ในการที่เราจะเปิด 100 roll นะครับ แล้วการันตีอดีต Seven Knights O7K กันเลยทีเดียว แต่ว่าไอ้เจ้าใบเนี่ยมันสามารถเล่นกิจกรรมได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีแพ็กเติมให้เพียบเลย เดี๋ยววันนี้ไปดูรีวิวกันว่าถ้าเกิดเหมาหมดเนี่ยนะครับ เราจะได้บัตรมากี่ใบ แล้วก็มาดูดวงกันนะครับว่าเราจะได้อะไรจากการเหมาแพ็กเรียกได้ว่าเอาเงินปาซะเลยแล้วกันนะครับ Let's go ไปชมกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำในราคาถูกสุดๆ มีให้เลือกเติมเกมมากมาย หรือจะเติมเกม Seven Knights Rebirth ราคาถูกคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีแพ็คแถมส่วนลดเติมเกมครั้งถัดไป มีช่องทางในการเติมที่หลากหลายและใหม่ ช่องทางการชำระแบบ S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มต้องที่ richmanshop.com หรือ Line @richmanshop ได้เลย
มาส่องก่อนดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยเหมาแพ็คอะไรมาบ้างนะครับที่เป็นตัวของบัตรจันเพนที่มันคุ้มซะเหลือเกินแบบนี้นะครับมาที่ร้านค้าอลิสนะครับไปที่พิเศษนะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเจอกับตัวแพ็กเกจสุดพิเศษต้อนรับจันเพนตัวนี้เลยนะครับคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับแพ็กเกจราคาน่ารักปุ๊กปิ๊กนะครับรวมถึงฟรีด้วย 1 อันนะอันนี้ล่อซื้อเนาะล่อเราเข้ามากดจะได้เห็นแพ็กเกจไงนะฉลาดไหมนะครับแล้วก็เราจะเห็นแพ็กเกจแบบราคาย่อมเยามากๆคุณผู้ชมนะเหมาตรงนี้หมดเนี่ยก็จะได้บัตรกาชาไปทั้งสิ้น 50 ใบนะครับซึ่งเจ้าบัตรเนี่ยเป็นบัตรพิเศษคุณผู้ชมนะครับต้อนรับจันเพนนะจะไม่สามารถใช้รูบี้ธรรมดาเปิดเจ้าตู้นี้ได้นะครับต้องเป็นบัตรตัวนี้เท่านั้นเลยนะครับนี่คือตัวของ part แรกย้ำว่า part แรกที่ให้ซื้อนะครับล่อให้ตายใจไง50 ไปชิวๆแล้วก็มันจะมีแพ็ครีเลย์ราคาย่อมเยานะครับอีก 15 ใบรวมถึงกิจกรรมที่แจกเนี่ยอีก 20 ใบ ก็คือบวกอีก 35 ใบนะครับถ้าเกิดเหมาแค่แพ็คเซตเล็กเนี่ยจะได้ทั้งสิ้นเนี่ย85 ใบนะครับไงมันยังไม่ถึง100ไงยังไม่การันตี พอเติมหมดปุ๊บเด้งมาเลยจ้าเอนะครับ part 2 S2 มาให้เติมกันอย่างต่อเนื่องเผื่อบางคนแบบเอ้ยขายแค่เนี้ยเอ้ยมันดูถูกเงินในกระเป๋าตังค์แล้วหรือเปล่าคือแบบเรามีเหลือๆไงเงินถุงเงินถังอยากเติมอีกเว้ยนะครับจัดให้เลยนะครับพอดีเราเติมกับ Richman Shop ไงโอ้คือเติมถูกเข้าไปอีกไงโหแบบตังเหลือก็อยากเติมอีกได้ไหมมันเติมถูกมันคุ้มอ่ะต้อง Richman Shop หรือเปล่าtie-in เฉยเลยนะครับก็ยังมีแพ็คให้เหมาอีกตรงนี้นะครับได้ทั้งสิ้นเนี่ย3 2 4 3 อันนี้เป็น 75 ใช่ไหมอันนี้ 25 ก็เป็น 101แล้วครับแล้วก็อันนี้ 20 เป็น 120นะครับกับแพ็กเกจเซตใหญ่ที่ราคาแรงขึ้นมา ซึ่งถ้าสังเกตเนี่ยตัวของเซตพวกนี้นะครับหลักๆเนี่ยมันจะให้เป็น ruby กับโทปาสธรรมดาเลย ไม่ได้มีของพิเศษอะไรมากมาย มันจะมีแค่แพ็กใหญ่สุดอันนี้ที่ดูคุ้มค่าสุดแล้วเพราะว่ามันได้กุญแจ 30 กล่องแล้วก็มีหิน skill ด้วย อันอื่นคือแบบเหมือนเอามาล่อซื้ออะคุณผู้ชมนะครับไม่มีของอื่นๆเลยคือถ้ามันให้แบบหิน skill ให้กุญแจอะไรไม่มีอยู่ที่แพ็กใหญ่สุดแพ็กเดียวเลยไม่ก็คือแบบนี่มัดมือชกหรือเปล่านะครับอ่ะก็ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้เพิ่มเติมนะครับจากพวกแพ็กเกจเซตเล็กเนี่ยตรงนี้ทั้งสิ้นเนี่ย50 ใบบวกกับรีเลย์15แจกกิจกรรมอีก20เนี่ยมันจะขาดแค่15 ใบนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะมาเติมแค่แพ็กเนี้ยก็พอแล้วเพื่อเอา1การันตีขั้นต่ำเผื่อใครที่งบจำกัดนะครับก็มาจุ่มแพ็กนี้แพ็กเดียวจบพอแล้วนะครับอีก3แพ็กก็อาจจะให้คนมีงบหรือสุลต่านเขาเติมไปนั่นเองซึ่งผมก็มาเหมาแล้วนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเนี่ยนอกจากตรงนี้นะครับที่ได้เซตเล็ก50 ใบเซตใหญ่120เนี่ยเป็น170ใช่ไหมมาดูที่กิจกรรมนะครับที่ผมบอกไปเนาะรีเลย์นะครับอยู่ตรงนี้เลยเจ้าตัวของอลิสรีเลย์จันเพนเพิ่มเติมขึ้นมาคือปกติแล้วเนี่ยมันจะมีแค่ 3 อันนะครับบัตรม่วงบัตรทองแล้วก็บัตรสัตว์เลี้ยงนะครับ3รีเลย์วนกันไปซึ่งมันเป็นแพ็คที่ราคาไม่แรงอ่ะแบบหลักสิบหลักร้อยต้นๆอะไรเงี้ยนะครับไม่เกิน200เลยผมก็มาซื้อตลอดเพราะว่ามันไม่ได้ขายตลอดนะครับมันมาทีแล้วก็รี cooldown กว่าจะมาใหม่อ่ะมันก็ย่อมเยาเนาะเอาแบบสบายๆนั่นเองในรีเลย์เนี่ยถ้าเกิดเราเติมจบครบเนี่ยนะครับมันจะได้ฟรี1ใบตรงนี้นะครับแล้วก็2ใบ2ใบอันนี้5แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมี3กับ7นะครับอันนี้เป็น10ใบนี่แหละที่ผมบอกรีเลย์ราคาย่อมเยาเนี่ยนะครับตรงนี้10ใบเนาะแล้วก็ตรงนี้อีก5เป็น15ใบละนะครับแล้วก็สุดท้ายอยู่ในกิจกรรมที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องไปฟาร์มมันก่อนนะครับเพื่อหาเจ้าตัวกล่องในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะครับฟาร์ม ruby ธรรมดาได้เลยนะครับก็จะมีตัวของกล่องพระจันทร์เสี้ยวกล่องพระจันทร์ครึ่งดวงแล้วก็กล่องพระจันทร์เต็มดวงนะครับไปเปิดให้ครบกำหนดนะครับตามที่เขาต้องการเนี่ยก็จะได้บัตรอีก10ใบตรงนี้5ใบแล้วก็5ใบฉะนั้นในกิจกรรมนะครับฟาร์มเนี่ยแจกถึง20ใบด้วยกันนะครับอ่ะกล่องหน้าตาเป็นยังไงมาดูเซิร์ฟ global ที่ผมเปิดไปก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยฟาร์มทิ้งไว้แล้วเรียบร้อยก็จะมีกล่องพระจันทร์เต็มดวงก็จะมีตัวของบัตรอีกนะครับคุณผู้ชมฟาร์มไปเพลินๆเนี่ยคืออาจจะได้กล่องดวงดีมาก็ได้นะครับถ้าเกิดแกะไปแล้วแบบ ได้บัตรเทพเลยอ่ะไอ้เจ้าบัตรจันเพนเนี่ยคือของดีสุดแล้วเพราะว่าไอ้เจ้า2ใบเนี่ยมันใช้100 ruby แทนได้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดไปเปิดใบอื่นมาก็ไม่แย่นะเพราะว่ามันคือ100บี้เลยอ่ะแล้วดูดิผม drop มา5กล่องอันนี้มี8นะครับจะเป็นตัวของกุญแจพระจันทร์ครึ่งดวงแล้วก็อันนี้กากสุดก็จะเป็นตัวของพระจันทร์เสี้ยวนะครับได้ตังค์ซึ่งโอ้ก็ดีดิได้ตังค์นี่คือไปตีบวกของ15สบายๆเลยนะครับกล่องพระจันทร์กากสุดคือเสี้ยวแจกตังค์กล่องพระจันทร์ครึ่งดวงคือแจกกุญแจและกล่องพระจันทร์เต็มดวง rare สุดคือแจกใบสุ่มนั่นเองนะครับมีลุ้นสุ่มใบ rare สุดด้วยอาจจะไม่ต้องเติมเงินมากมายถ้าคุณดวงดีแต่ว่าอ่ะเราใช้เงินแก้ปัญหาในคลิปนี้นั่นเองฉะนั้นเอาที่แบบแน่นอนเลยเนี่ยก็คือกิจกรรมเนี่ยแจก20ใบอย่าลืมไปฟาร์มเปิดกล่องให้เรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคฉะนั้นผมขออนุญาตรำเลยก็แล้วกันนะครับกับบัตรที่ผมเติมมาตรงนี้ขออนุญาตตาลายโอ้ยเกมที่เรารักไงคือทำไมฉันต้องมาเสียตังค์อีกแล้วดูดิ บัตรเพียบๆ O7K แบบนี้ใครเล่าโจทย์ใจไหวก่อนหน้าเล่นเซิร์ฟเกาหลีฟาร์มกันตาเหลือกนะครับโอ้โหตัวโคตรวัดดวงอ่ะใครดวงดีก็ได้ไปตอนนี้เราใช้เงินแก้ปัญหาได้ราคาพี่ชายจัดไป175ใบนะครับแล้วผมก็มีอีก15ใบเนาะจากตัวของรีเลย์ด้วยซึ่งผมมีเนี่ย190ใบไหนมาลองดูดิไอ้เจ้าตู้นี้คือเปิดมามันก็เอาเลยไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอีกไหมนะครับเอ้ยโทษเมื่อกี้พูดเท่าไหร่185เด็กขาด20นะครับที่อยู่ในกิจกรรมนะยังไม่ได้เปิดกล่องมาเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับเผื่อๆคุณผู้ชมอาจจะได้ลุ้นนะว่าเอ้ยแล้วอีก15โลที่ขาดไปหรือมันจะออกมากกว่านั้นก็ได้นะครับอ่ะมาที่ตู้นี้นะครับเรียกต้อนรับจันเพนกิจกรรมอยู่2สัปดาห์ด้วยกันนะครับแล้วก็กดที่ list ที่ต้องการตรงนี้เนี่ย โอ้ยแบนเนอร์คือแบบบาดตาบาดใจมาก โอ้โห ตอนนี้ไม่ต้องมานั่งลุ้นผสม 6 ดาวกันอีกต่อไปนะครับ ฟาร์มกันให้เนิ่นนานหลอด 200 การันตีปาเงินจบเลย แล้วคือคุณผู้ชมดูดิ ที่ผมนับให้อ่ะ คือมันการันตี 2 ตัวแน่ๆ คือมัน 200 อ่ะ เกลือสุดก็คือ 100 100 ฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชมแค่เติมแพ็คเนี้ยจนเหมาหมดอ่ะ การันตี O7K 2 ตัว My God ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ขออนุญาตเอาเป็นโรซี่มา 1 ตัวแล้วก็จูลี่ก็แล้วกันเพราะว่า ID นี้เล่นทีมเวทเป็นหลักนะครับ อย่างถ้าเกิดเป็น ID ผมเนี่ย ก็จะเน้นไฟเพราะอยู่ทีมกายภาพโรซี่จะเป็น God of Team Death เลยนะครับทำให้ทีม Death เนี่ยเป็นทีม Death Pro Max นะครับทำให้มี Death หมู่เพิ่มขึ้นมาแถมอัตราปรับใช้ผลที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับใส่เซตเนี่ยมันแค่ 10%แต่โรซี่มีให้ 20 My God คือทีม CC ทีมสถานะนี่แบบโรซี่นี่คือ God มากเลย แล้วก็จูดี้เป็นตัวปิดตายเกิดของทีมเวทนะครับที่มีเกราะแตกหมู่ด้วยแล้วก็มีตีขนาบ 3 เป้าก็ถือว่าใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับในบางจังหวะพลิกสถานการณ์ได้เลยนะครับกับพวก PVP ตายเกิดปิดไปเลยแวนเวิร์ดไม่ต้องเด้งขึ้นมานะครับอ่ะโอเคผมเลือกไป 2 ตัวมันก็จะขึ้นแล้วว่าโอเคผมปรับใช้ตัวของ rate ที่ตั้งไว้แล้วนะครับไหนไปลองดิ
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้ย ตื่นเต้นว่ะฝันอีกแล้วโอ้ฝันเลยเนี่ย ฮะ อันนี้คือ
จงรับโทษจากสวรรค์
เว้ยอันนี้คือ
ได้บทเรียนแล้วหรือยัง
สีทองหมดเลยเหรอ จริงปะเนี่ยคือไม่มีใบดำเลยเหรอ
สวยใช่ไหม
โอ้แปลว่า เราจะมีฮีโร่สีดาวเป็นกระตักอย่างนี้คือไปผสมง่ายกว่าเดิมอีกนะไปเติมหลอด200โลอ่ะผสมขึ้น6ดาวอ่ะโหจริงปะเนี่ย ไอ้เชี่ยอย่างกับความฝันบ้าไปแล้ว โอ้ยแล้วมันจะให้ลุ้นทำไมวะเนี่ย
วายชะมัดเลย
วิ่งไม่ออกดำจริงด้วยนึกว่าแบบ เฮ้ย แล้วคือ30ออกเลยเหรออันนี้คือ
ในพูดใหม่สิแว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้เวลา
กดเบิ้ลไป2ที
ไปซ้อมมาใหม่
อันนี้คือ
เจ้าหนูน้อย
มัน O7K เลยปะแล้วมันจะรีโหลอดใช่ไหมหรือมันจะเป็นตัวพื้นทองอะไรก็ได้เพราะมันมีเงาเงาไง ใช่ป่าวะอันนี้
แต่ช่างอันเที่ยงธรรม
เดี๋ยว
และดาบแห่งความยุติธรรม
เรื่องจริงปะเนี่ย
จะสถิตอยู่กับท่าน
แป๊บนึง ฮะผมเปิด
ขอสั่งให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
30โลออกเลยเหรอ ไม่ต้องเอา100เหรอ แป๊บนึงอันนี้ใครเปิดแล้วมั้งอะ
ก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
ถ้าเกิดเปิด30โลออกนี่คือผมฟาร์มกิจกรรม20เติมรีเลย์แค่ประมาณ200ก็ได้แล้วป่าวะแล้วกูเติมตั้งกี่พันวะเนี่ย เชี่ยบ้าไปแล้ว30โลออก ID ลง ดวงลง ID จันปอมหมดแล้วและ ID กูล่ะ โอ้โหจะบ้าตายอย่าบอกนะ3ตัวเลยเหรออย่างเงี้ย เฮ้ย คือออกเร็วมากอะแล้วไง แล้วถ้าเกิดมันมีแสงมันจะมีตัวอื่นปะหรือมันแสงปุ๊บมันจะเป็น O7K เลยเหรอ เชี่ยกูเริ่มหลอนแล้วว่ะ เอาจริงดิแป๊บนึง อันนี้คือยังเป็นตัว นี่ไง มุมไม่มีแล้วไอหัวนี่คือซีกป่ะกูว่าแหละ
ตั้งสติให้ดี
<laughs> โอเคตกใจหมดไอ้เชี่ยนึกว่าแบบมีแสงปุ๊บคือจะเป็น O7K เสมอไปโอ้จะช็อกไอเนี่ยหลอดเนี่ยด้านซ้ายล่างก็คือเต็ม100นะครับก็จะได้ O7K แน่นอนนะถ้าเกิดออกก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะ reset หลอดกลับไปเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนตู้ rate ปกตินั่นแหละ อุ้ยขนลุกไม่ก็แล้วมันออกสีเอามาทำบ้าเลยวะเนี่ยโอ้ ยังไงต่อโอ้ยอย่างนี้ทุกแสงนี่ก็คือ อุ้ยได้ลุ้นมาเลยดี ไม่ก็ มีไหมทำไมมันหายไปแล้ววะ เชี่ยเปิดได้ O7K นี่คือไม่เคยมีมาก่อนนะครับบนโลกของ Seven Knights Rebirth เพราะว่า O7K ไม่เคยเข้าตู้ นี่มัน ประสบการณ์ใหม่ชัดๆและ100อ่ะอันเนี้ยแน่ๆละ อันเนี้ยแน่ๆละผมขอโรซี่สักตัวหนึ่งเอาไว้ทำทีมเดทเผื่อไต่หอเผื่อไต่ด่านไนแมงง่ายๆหน่อยเดี๋ยวจูลี่ซี หัวอย่างงี้เหรอ เอ้ยหัวอย่างงี้จูลี่ปะใช่ป่าวะ ตาช่างปะ
ดาบแห่งความยุติธรรม
โคตรแห่งไอดี
อยู่กับท่าน
สายเวท จูลี่ตัวที่2 30แล้วก็การันตี100โล
กลับคำ ขัดขืน
แล้วคือไอดีเนี้ยจูลี่
บาป
C1 ตอนนี้ C3 แล้วครับ นี่ผมจะได้เห็นจูลี่แบบมีมังกรเลยเหรอ
ใจ ก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
6 ดาวปะ แล้วจูลี่อ่ะพวกแบบปลด limit อ่ะมันลง passive หมดเลยครับพวกตีขนาบอะไรพวกเนี้ย ไม่ก็โอเคอันนี้ก็ถือว่าเกลือจะบอกว่าเกลือไหมวะเฮ้ยมาอีกตัวดิมาอีกตัวดิ คือที่เหลือต้องฟาร์มเพิ่มแล้วเพราะว่าบัตรมันได้ครึ่งทาง โอ้ยแล้วหงุดหงิดมากอ่ะแล้วถ้าเกิดมันจะเต็มหลอดแล้วมันไม่เต็มทำไงวะเนี่ยมีเติมเพิ่มป่ะวะอุ้ยอย่าพูดเดี๋ยวตีปากก่อนอย่าพูด <laughs> เดี๋ยวตอนแบบท้ายกิจกรรมมันมีให้เติมทำไงวะเนี่ยเสียตังค์อีกเหรอ โอ้ my god อีกสัก เอ้ย เสียว <laughs> คือแบบเมื่อกี้ตกใจอ่ะเปิดออกจูลี่อ่ะคือมันจะมีอีกไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจุดม่วง
อยู่นี่แล้ว ดาบแห่งแสงซึ่งกำจัดความชั่วร้ายจะอยู่กับท่าน
ใช่เหรอ ใครอ่ะโรซี่เหรอ กูขนลุก O7K 3ตัวแล้วคือเพิ่งเติมเงินแบบยังไม่ได้เริ่มฟาร์ม
จงอ้อนวอน
ไอ้ชี้
ดาบ
ย
ทรงโปรดชี้นำท่านเอง วันนี้
ตอนแรกคิดว่า
รับดาบอีกแล้วสินะ
ต้องเล่นแบบ3ปี4ปีถึงจะมี O7K C6 ไอ้เชี่ยเล่นแค่2อาทิตย์ <laughs> โอ้ยบ้าไปแล้ว พีเกินแล้วโอ้เหลือ10ใบไอ้ดิไอ้จริง ไอ้เชี่ยกูพูดเล่น ไม่เอานะ ไม่ก็ตุ่มปะเนี่ยอ๋อไม่ตุ่มแล้วโอเคกูช็อก <laughs> ทำไมมัน <laughs> โอเค อันนี้เหมือนมาเตือนสติ คือผมสติแตกใช่ไหมผมขอโทษ จงใหญ่ขึ้น จงใหญ่ขึ้น น้องตามหลังพี่มาเลย โดนซีกเตือนสติไป2รอบว่าอย่ามัวแต่ช็อก โอ้ย กูจะบ้าตายทีละจุ่มดิทีละจุ่มดิจะมาปะวะไม่ใช่มาอีกนะชิบหายเอ้ย แน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิกูท้าเลยแน่จริงก็มาดิ คือมันไม่มีการันตีแบบว่า10ออกลุงไม่มีนะอันนี้คือมันออกหลังทองล้วนนะครับแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิแน่จริงก็ คนดูแบบมึงยังไม่พออีกเหรอ3ตัว ไอ้เชี่ยบ้าไปแล้วกูจะบ้าตาย3ตัวเลยเหรอ จูลี่2โรซี่ 1และไอดีนี้มีฝ้าอยู่แล้วแล้วก็มีจูลี่1จุด
ขอองค์เทพธิดา
โอ้ สุดยอดทุกคนโอ้ผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็นั่นแหละครับเอาเงินปลาแลกดวงไป <laughs> คุณสามารถมี O7K ได้ถ้าคุณเติมเงินจบแล้วครับใครจะเติมก็อย่าลืม Richman Shop นะครับผมขึ้นสปอนเซอร์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วทักใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ผมต้องหนีแหละไปดีกว่าลาก่อนนะครับไม่งั้นโดนกระทืบแน่เลยคลิปนี้มันจะเกินไปแล้ว3ตัวเติมมาแบบนี้คุ้มๆเลยขอให้ทุกคนโชคดีเป็นผมแล้วกันนะครับ O7K ตัวที่อยากได้มาหาเยอะนะครับวันนี้ลำลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอ้ยจะบ้าตายเจอกัน see you